กราบสวัสดีทุกท่านครับผมแนวทางการบุกเบื้องต้นที่ด่าน Theme Park site อะไร site lab storage มาแล้วครับทุกคนนะครับผมเชียร์เชียร์เชียร์นะ Preface นะครับผมเริ่มเกมเลยเซตโดนนะครับผม Attacker Repick นะ confirm นิดนึงทั้งตัวเราว่าจะเล่นอะไร ทั้งเพื่อนร่วมทีมจะเล่นคล้องกันได้ไหมเพื่อที่จะคุมเกมซัดหน้าฝั่งรับที่คิดว่ามันหน้ามันโหนกจะเอาเอาชนะพวกคุณให้ได้ โอเคปะนี่แหละคือเสน่ห์ของ Preface Meta ปัจจุบันของ Rainbow Six นะครับผมสู้ๆนะครับผม enjoy นะสนุกมากกับในเรื่องของ mechanic นี้เนาะ ทีนี้เรามาต้องดูโครงสร้างก่อนว่าโครงสร้างเนี่ยที่เราเจอบ่อยที่ site ที่มันเป็น lab กับ storage เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คือเอาจริงๆเนี่ยใน rank โดยเฉพาะนะฮะถ้าเกิดในใน quick match เนี่ยผมเข้าใจได้ค่อนข้างชิลแต่ถ้าเป็นใน rank มีบางทีมนะแล้วคุณเจอเนี่ยนะครับแล้วคุณต้องเน้นผลคุณอยากจะได้ elo เนี่ยคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างจริงๆเนี่ยถ้ามันเซตแบบนี้เนี่ยไอเดียมันคืออะไรถูกต้องไหมนะครับอันนี้เรามาขยี้ไอเดียกันว่าเฮ้ย reinforce ยังไงบ้างแล้วไอเดียของมันคืออะไรเนาะทีนี้เราจะเห็นว่าฝั่งของ lab เนี่ยมันจะมี reinforce ทั้งหมด หก แผ่นเลยทีเดียว ตรงเนี้ยหกแผ่นเลยนะครับเยอะมากมันต้องใช้จำเป็นต้องใช้จริงถ้าไม่งั้นน่ะยืนไม่ได้แน่นอน แล้วก็จะเป็นที่เหลือเนี่ยสามแผ่นถึง สี่ แผ่นเนี่ยจะใช้ข้างบนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาใช้ครอบคลุมข้างบนในบริเวณที่เป็นคาเฟ่ยืนทางด้านฝั่งของถึงทางด้านของ daycare นะครับผมยืน top เหลืองนะแล้วบางทีเนี่ยสวิงเติมเข้าเติมออกทางด้านฝั่งของออฟฟิศเนี่ยกับทางด้านของ top เหลืองได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะวกกลับมาบริเวณนี้ด้วย หรือว่าจะใช้จังหวะต่อไปปัดเป่า จังหวะเข้า cash หรือว่าจะวกกลับมาดูทางด้านฝั่งของ top มังกรก็ได้เช่นกันนะอยู่ตรง waiting เนี่ยเขาก็สามารถที่จะระวังภัยเบื้องต้น ในกรณีที่ฝั่งบุกอย่างเราเนี่ย พุ่งเข้ามาทางด้านฝั่งของ control ได้เช่นกันเห็นปะคือมันจะเป็นแบบไอเดียตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้เพราะว่าประเด็นคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะคุมพื้นที่หมดล่ะถ้าเกิดสมมติมีคนบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดมีคนเล่นตรงนี้ล่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่มาขวางจังหวะแรกแล้วเล่นเล่นลักไก่จังหวะแรกแต่ถามว่าถ้าเกิดเขาตายตรงนี้มีประโยชน์กับทีมไหมไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะเห็นปะเนี่ยแล้วคือถ้าเกิดเขาจะต้องมาคุมบริเวณฝั่งมังกรล่ะถ้าเกิดเขาต้องมาคุมบริเวณฝั่งทางด้านเอ่อเหลืองล่างล่ะเห็นปะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับผมนั่นก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะคุมพื้นที่บริเวณนี้เป็นหลักก่อนในเบื้องต้นนะอาจจะเล่นที่เหลือเนี่ยแค่หนึ่งจังหวะแล้วที่เหลือกลับไปเล่นช่วงกลางเกมเยอะ นะเนี่ยก็จะเป็นตัว พื้นที่หนักๆนะฮะที่ฝั่งรับเนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอน ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเจอไกลมากกว่านั้น คุณก็เลือกได้ที่จะมาเลือกเก็บเขาแบบรุมกระทืบนะฮะแล้วตัดฟรีหนึ่งคนได้เลยทันที ไม่ต้องคิดมากเลยนะ ถ้าเจอแบบไกลมากๆ อย่างเช่นว่าแบบมามาทำไมตรงนี้ก่อน control มาทำไมตรงนี้ก่อน control มาทำไมตรงนี้ก่อน mentor นะฮะจะทำอะไรวะนึกออกปะคือถ้าเกิดอยู่ trailer มันยังพอวิ่งกลับได้เว้ยทันเว้ยเพราะมันใกล้ site พื้นที่ในการคุมคุมเนาะแต่ถ้ามันอยู่ไกลแบบเนี้ย top มังกรเงี้ย แล้วไม่ยอมกลับสักทีอ่ะคุณควรลงโทษเขาพวกนี้ทันทีเนาะ อันนี้คือรู้กันเลยนะ แบบเร็วๆเลยว่า เฮ้ย ซัดเลยตัวนี้ โดนแน่ ใช่ไหมเออ แบบนี้นะครับผม อ่ะ ต้องเกริ่นแบบนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้เข้าใจว่ายังไงต่อเนาะ ทีนี้มันก็จะมี line of sight อาจจะมีของของที่นี้อาจจะเป็นกล้องก็ได้ หรืออาจจะเป็นโล่ก็ได้เขายืนเฝ้าเลย แล้วมีของถ่วงตรงนี้หนึ่งจังหวะ ของถ่วงในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งจังหวะ ทางอีกด้านหนึ่งของหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็มีของอันนี้อาจจะเป็นโล่หรือกล้องก็ได้ เอาไว้มองทั้งได้ได้ทั้งสองทางเลยนะครับผม อ่ะเฝ้า อาจจะมีของตรงนี้อาจจะเป็นโล่หรือเป็นกล้องก็ได้ ไว้มองสองทางได้เลยนะครับผมของฝั่งรับครับ อ่ะ ไอเดียของโครงสร้างที่แลบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ โอเค ต่อไปตำแหน่งที่เจอบ่อยนะครับ อย่างที่บอกฮะว่าการที่เขามาฝั่ง trailer สมเหตุสมผลเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยเขาสามารถที่จะ spawn peek ได้กล้องเนี่ยเขาสามารถที่จะดักลักไก่ spawn peek ได้ แต่ถ้าเป็นเธอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็กะ run out ลักไก่ซึ่งอันเนี้ยเสี่ยง overplay คุณก็ลองลงโทษฟรีได้เลย ตรงเนี้ยอาจจะมี run out ลักไก่จังหวะเข้า ถ้าเกิดคุณจี้เร็วไป อาจจะโดนนะครับ ข้างบนที่เหลือจะเป็นข้างบนนะ spawn peek Clash เป็นไปได้และสมเหตุสมผลเพราะว่าตอนวิ่งเขาวิ่งกลับเขามีทางกลับสบายๆ ถึง สองสาม ทางนะให้เลือกเอ่อ spawn peek มังกรต้องดูช็อตต่อไป แต่ต้องให้ระวังนะครับผมว่าเขาจะเล่นยังไงต่อ แล้วที่เหลือก็จะยืนทางด้านฝั่ง arcade ฝั่งคาเฟ่ฝั่งเบรกครับ นี่คือไอเดียของพวกเขาเอ่อที่เหลือก็จะเป็นใน site ซึ่งใน site เนี่ยเขาอาจจะเล่นขยับข้างนอกมาหนึ่งจังหวะก่อนก็ได้ แล้วค่อยวิ่งกลับเข้ามาข้างใน เพื่อที่จะรอดูว่าเขาจี้ site ไหม แล้วจะมีคนเฝ้าตรงฝั่ง storage กับห้องน้ำข้างล่างหนึ่งคนนะครับวิ่งไปวิ่งมารอดูสถานการณ์เผื่อว่ามีคนลักไก่ไหลเข้ามาของฝั่งฝั่งเราที่เป็นฝั่งบุกบริเวณนี้ด้วยเช่นกันอ่ะไอเดียเป็นประมาณนี้ของตำแหน่งที่เจอบ่อยช่วงต้นเกมครับผม เอาเป็นว่ามันจะมีหนึ่งคนอ่ะที่พร้อมที่จะเล่นเสี่ยงหรือเล่น spawn peek ก็ระวังไว้นะระวังไว้โอเปอเรเตอร์ที่เจอบ่อย จะเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ใช้กันเจาะหนึ่งตัวอย่าง Kaid ครับค่อนข้างค่อนค่อนข้างชัดนะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช้ Kaid เนี่ย มันไม่มีทางที่จะป้องกันกำแพงฝั่งบ้าบอคอแตกตรงนี้ได้เลย แม้แต่นิดเดียวนะครับเออหรือจะใช้เป็น Bandit เนี้ยมันก็ต้องใช้ผสมผสาน ซึ่ง Kaid จะตอบโจทย์กว่านะครับเอ่ออาจจะใช้ผสมผสานคู่กับ Mute Jammer ทำให้ในเรื่องของการ set site พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยของการเล่นเนี่ยจะง่ายขึ้น และที่เหลือจะเป็นโอเปอเรเตอร์ที่สามารถเล่นนอก site หรือสร้างโซนใน site ได้ดีอาซามิ Warden Valkyrie นะครับ และตัวที่เหลือที่สามารถที่จะใช้ได้และน่ากลัวด้วยโซลิดวิจิลนะโกโยสโมกเมลูซี่เอ่ออีล่าอารุณีคับคานนี่น่าสนใจนะ เอาตรงเป็นเหลี่ยครับ เนี่ยก็จะเป็นโอเปอเรเตอร์ที่คุณจะเจอนะ บ่อยแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นโอเปอเรเตอร์ในดวงใจในกล่องเลยทีเดียว พอเรารู้โครงสร้างทั้งหมดแล้ว เรื่องของการเซตโดรนก็จะเห็นว่ารอบนี้โดรนของผมเนี่ยจะเซตใน throne เซตใน main ter เซตใน trailer นะครับเซตนอก site หนึ่งตัว เซตรอบ site หนึ่งตัว เซตในบาเรลตั้งสวยๆเนี่ยหลบได้หนึ่งตัวใช่ปะดูการเคลื่อนไหว หรือจะเซตตรง cash ก็ได้ เซตตรงฝั่งเอ่อ control ก็ได้ เซตในทูบก็ได้มีชั้นวางของหลบได้ เซตใน break room เซตตรง top arcade ชั้น สอง เพื่อมอง top arcade นะครับ แล้วก็มองข้างล่างได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเซตตรงนี้ เอ่อเซตใน daycare นะ เซตในออฟฟิศนะครับผม เนี่ยเหล่านี้จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะ เราไม่ได้วางได้ทุกที่หรอก แต่อย่างน้อยถ้าเกิดสมมติว่าผมเกริ่นต่อว่าเราจะบุกทางไหนเนี่ย แล้วโดรนมาอยู่แถวนั้นในทิศทางนั้นพอดี คุณก็จะมีข้อมูลที่ตัดสินใจดีขึ้น ประกอบกับอะไร เน้นย้ำรอบที่ สอง กับการทำ site นี้เนาะ ก็คือจังหวะโดน spawn peek แรก จังหวะโดน spawn peek แรกนะ มันมี คุณต้องเลี่ยงให้ได้ หรือไม่ก็ลงโทษคนที่จะ spawn peek คุณให้ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ เออสำคัญมากๆครับ ไปเรื่องของแนวทางบุก ทีนี้แนวทางบุกเนี่ยมันจะมี สองทางนะครับ ตีตรงกับตีไกลไล่ที่ ตีตรงก่อน ตีตรงคืออะไร ตีตรงใช้สีชมพู ตีตรงง่ายนิดเดียวฮะคำว่าตีตรงคือพยายามจี้นะฮะป่วนเข้ามาใน site เลยนะครับผมจากหน้าต่างของ storage เลย จี้หน้าต่าง shower เลย นี่คือจี้แหละนะครับ เออ หรือคุณจะมาทำเสียงดังตรงนี้หนึ่งจังหวะ แป๊บเดียวตรงนี้ก่อนก็ได้ storage หรือจะเป็น barrel ก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ storage พูดผิด เอ่อ arcade ล่างชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วต่อไปที่ตีตรงช็อตต่อไปหรือช็อตเป็นช็อตแรกร่วมกันได้ คือฝั่งข้างบนชั้น สอง กับคาเฟ่และ arcade เปิด hatch ด้วย เห็นไหมเออ ระหว่างเนี้ยไอคนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็สามารถที่จะมาดูจังหวะได้ว่า คุณสามารถที่จะมาเคลียร์บริเวณฝั่งของเบรกแล้วโดดเข้ามาเนี่ย แล้วกดดันได้เลยไหมใช่ไหมเพราะว่าพอคุณเข้ามาในพื้นที่ของฝั่งเบรกได้ คุณเลือกที่จะออกฉีกได้สองที่ไว้ไปทาง arcade หรือจะออกมาทางด้านฝั่งของ hallway เหลือง เพื่อตัดทางทั้งหมดเลย เห็นปะคล้องกันหมด สมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผลนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าจังหวะที่ยิงเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเก่งยิงก็โอเค แต่ของเนี่ยที่เขาขวางเนี่ย มันทำให้ฝั่งรับเขาเล่นได้ง่ายกว่าคุณเนี่ย คุณก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับแต่นั้นก็ยังเชียร์อยู่ตัวโอเปอเรเตอร์ที่มี nade เอง หรือมีอะไรเคลียร์เองได้ในระดับหนึ่งเนี่ย เพื่อมา counter operator ฝั่งรับของฝั่งตรงข้ามได้แบบพอเหนาะพอเจาะในหน้างานของตัวเองทั้งฐานะโซโล่และฐานะทีมเนี่ยคือควรทำเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะต้องเสียเวลาเรียกเพื่อน แล้วโดยปกติคือหลายคนไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ทุกคนไม่อยาก call out นะ ไม่ใช่ว่าเอ่อสื่อสารมีปัญหาหรืออะไรนะ แต่ว่าประเด็นคือมันต้องใช้เวลาด้วยนึกออกไหมเออแล้วอย่าลืมว่า theme park มันค่อนข้างที่จะกว้าง พื้นที่มันใหญ่ ถ้ามันคลาดกันไปแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเรียกเพื่อนกลับมาบางที เพื่อนก็มองว่า มุมของเขา ก็มีจุดที่น่าสนใจ น่าเล่นได้ เราโทษกันไม่ได้ นึกออกใช่ไหมเออ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ มันจะมันจะไม่เหมือน Canal อ่ะ Canal มันจะลูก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 มงลูกมั่ว reset จังหวะแล้ววิ่งหากันเนี่ยมันสลับกันง่าย แต่ Theme Park มันยาก Theme Park เนี่ย โอเปอเรเตอร์ที่เป็น speed สองกับ speed สามโดยเฉพาะ speed สามเลยนะ จะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญทองคำเลย กับการเล่นด่านนี้ ประมาณนี้ นึกออกใช่ไหมนะครับ เพราะ speed หนึ่งเนี่ย แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นปืนพกที่มันเพิ่มความเร็วในการวิ่งได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ base จากที่ speed คุณเลเวลหนึ่งแล้วเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์มันมันก็ไม่ไหวอยู่ดีป่ะ ใช่ไหมนึกภาพตามผมทันเนาะเออดังนั้นก็คือหัวใจสำคัญก็คือเอามาแล้วถ้าเกิดสมมติเคลียร์ของได้เองเคลียร์เลย แค่นั้นจบ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะแรกที่คุณกดดันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ที่พื้นที่แหละว่าคุณเนี่ยจะกดดันยังไงบ้าง เพราะว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคุณสามารถได้พื้นที่คาเฟ่ใช่ไหมสิ่งที่คุณต้องระวังอย่างที่ผมบอกคือโอเปอเรเตอร์ฝั่งรับเขาอาจจะมี Pulse อาจจะมี Valkyrie เขาอาจจะมีกล้องอะไรบางอย่าง bulletproof อย่างเงี้ยแล้วด้านล่างเขามีNitro Cell รอส่วนข้างล่างใช่ไหมคุณระวังให้ดีนะครับผมดังนั้นตัวโอเปอเรเตอร์ที่เป็นตัว vertical เพื่อไล่ที่นะแล้วบีบให้เขาเนี่ยภาวะพะวงใจนะ Sledge Buck นะครับผมแรมเงี้ยคุณคุณใช้ไปเลยบริเวณตรงนี้ เพราะว่าการที่กดดันตรงนี้เนี่ยคุณจะทำให้ฝั่งรับเนี่ยเล่นฝั่งของ storage ไม่ได้เลยเว้ย เออโดนไล่ที่ออกไปอ่ะนึกออกปะแล้วมุมบางมุมนี่เวลายึดได้เสร็จเนี่ยมันสามารถที่จะทะแยงล้วงลูกนะตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ลึกสุดถึงมุมนี้เลยนะ แต่มันล้วงลูกบริเวณที่เล่นชิดๆใกล้ๆบริเวณรอบๆ storage ได้แบบเห็นผล แล้วจะเป็นจังหวะเดียวกับที่คุณก็ลองดูว่าถ้าเกิดสมมติคุณหยิบตัวกัน flank มา จุดที่เขา flank ได้ตอนนี้มันจะมี สาม จุดจุดไหนบ้าง ก็ลองดูก็คือบันไดขึ้นเหลือง บันไดขึ้น arcade แล้วก็จะเป็นทางด้านฝั่งของเอ่อ waiting แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางทีมเขาเล่นเป็นเล่นเก่งเขามี impact เขาอาจจะ impact ตรงนี้ทิ้ง เขาอาจจะ impact ตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ได้ แต่ว่าโดยหลักแล้วเอาสามพื้นที่นี้ก่อน นะหนึ่งกัน flank เนี่ย หนึ่งตัว operator กัน flank เนี่ยก็เพียงพอไม่ว่าจะเป็น Nomad หรือ Gridlock ทำได้ทั้งนั้น โอเคปะประมาณนี้นะครับผมหรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมตินี้เข้ามาใช่ปะมีมุมนี้ด้วยคุณก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันโอเคปะนะก็ก็ลองดูแล้วกันว่าเขา setting อะไรยังไงบ้าง อืมประมาณนี้แต่โดยหลักก็คือ สาม ทิศทางนี้ก่อน เอ่อแล้ว จังหวะที่คุณกดดันตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเคลียร์ได้ ผมเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นจังหวะท้ายเกมละ คุณก็ดูว่าคุณจะเลือกที่จะเคลียร์บริเวณฝั่งของ shower ทิ้งออกให้หมด แล้วจะมาจบตรง storage โดดคือโดดเข้าหน้าต่างมา แล้วมา planting นะครับ เออแต่คุณต้องไล่พื้นที่บริเวณตรงนี้ให้ได้ด้วย เนี่ยแล้วก็กดดันบริเวณนี้ให้ได้ด้วย ถ้าคุณคุณได้สองมุมนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะ planting ได้ทันที อ่ะหรืออีก way นึงในจังหวะปิดก็คือ คุณ เอาตัวเจาะมาหนึ่งตัว เออนะ มาเจาะไล่กำแพงตรงนี้ออก นะครับ เออ แล้วก็ทะแยงมุมเจาะไล่กำแพงตรงนี้ออก นะ หรือตรงนี้ก็ได้ ซึ่งมุมเจาะเนี่ยตรงบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยมันต้องพึ่งในส่วนของ arcade ต้องพึ่ง barrel นะ เออ หรือต้องพึ่งในส่วนของบันได arcade มาช่วยมอง ที่จะมากดดันเพิ่มเติมในช็อตสุดท้าย เห็นปะ อืม เนี่ย คือ site เนี่ยฝั่งรับเล่นยากก็จริง แต่ฝั่งบุกรายละเอียดก็เยอะ แต่ผมเชื่อว่าจังหวะแรกตอนถึงช่วงกลางเกมอ่ะ ถ้าเกิดใคร เห็นภาพตามผมทันเนาะ ช่วงท้ายเกมมันจะเป็นธรรมชาติเอง ว่าพื้นที่ในการยืนของฝั่งรับเนี่ยมันเหลือมันเหลือแค่ไม่กี่ที่แล้ว คุณต้องเล็งของ เล็งปืนตรงไหน หรือจะ planting ตรงไหนเพื่อทำให้ทำทำให้คุณได้เปรียบได้ ปะโอเคปะเคลียร์แล้วนะ น่าจะเคลียร์นะครับ น่าจะเคลียร์ น่าจะเคลียร์ ผมว่าเคลียร์ ผมว่าเคลียร์ เรียบง่ายและทรงพลังด้วย อ่ะ โอเค ปะต่อไปอีกแนวทางหนึ่งครับ แนวทางที่สองครับ เป็นแนวทางในเรื่องของการตีไกลไล่ที่ เดี๋ยวผมจะแรงเงา แรงเงาเลยนะบริเวณที่มันเป็นพื้นที่หลักๆนะครับผม นะ ผมจะแรงเงาเลย ตีไกลไล่ที่คืออะไร ที่ของเราอยู่ไหนครับ อยู่ที่แรงเงาเว้ย ตีไกลคือตรงไหนบ้างครับ แน่นอนที่สุดครับ คือฝั่งมังกร ฝั่ง cash นะฮะ เอ่อ ฝั่งทางด้านฝั่งของ control นั่นนะ ประมาณนี้ เออ แล้วก็จะมีคนที่สามารถที่จะมาไหลได้บริเวณนี้ฝั่งกองนะครับ หรือ จะเข้ามาแล้วมี Breach Charge หรือจะมีเป็นแบบทำลาย soft wall ได้ เข้ามาฝั่งเบนเทอร์ เข้ามาได้เหมือนกัน แต่บริเวณตรงนี้เนี่ย ผมจะอ้างอิงว่าใช้เป็นจังหวะเสริมแล้วกัน โอเคปะ เออ จังหวะเสริมแล้วกัน โอเคปะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยห้าคนมากดดันตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม ใช้ตัวกัน flank หนึ่งตัว ใช้ตัว เอ่อใช่แค่หนึ่งตัวผมว่าหนึ่งตัวที่เหลือเป็นตัวไล่ที่นะครับผมอะไรก็แล้วแต่ก็ก็ก็เพิ่มเติมเข้ามา เพราะว่าพอซัดมาเสร็จเนี่ยพอบวกกับข้อมูลที่ดีใช่ไหมสิ่งที่คุณจะได้ปะทะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติยื้อเสร็จเนี่ย คุณจะได้ปะทะจริงๆ คือฝั่งของออฟฟิศแล้วก็จะเป็น waiting เป็นหลักก่อน ใน step ที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในการที่จะซัดเข้ามา ถ้าหลุดเข้ามาฝั่ง control ก็คาดหวังว่าน่าจะรวบได้นะเพราะว่าฝั่งเราเป็นคนเลือกจังหวะเข้าคุมได้ก่อน พอได้พื้นที่เสร็จตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้พื้นที่แล้วว่าอ๋อโอเคโซนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยคุณจัดการได้ มันก็จะเหลือแค่จังหวะตอนที่ว่าเอ้ยคุณจะจัดการอ้อมนะครับผมมา มาตีให้นั่นฝั่งของคาเฟ่ยังไง ซึ่งตรงนี้เราต้องพึ่งตัว soft wall นะช็อตเนี้ยต้องชะลอนิดหนึ่งมีการฟังแล้วเราก็ดูได้แล้วก็คือใช้วิธี push จังหวะสองนะครับผมเข้ามาบริเวณนี้ ซึ่งบริเวณ push ตรงฝั่งเหลืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาก ตรงเนี้ยอาจจะต้องพึ่งคนที่มี soft breach เนี่ยเข้ามากดดันทางด้านฝั่งของ bunk แล้วลากยาวมา อ้อมมาฝั่งนี้เพื่อปิด ตรงนี้ให้ได้ พอคุณได้พื้นที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมบอกแล้วว่ามัน combo กับตัวเสริมข้างล่างนะครับที่เขาเข้ามาว่าเฮ้ยคุณได้พื้นที่บริเวณข้างล่างตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าการที่คุณเทบนมาข้างหมดแล้วเนี่ยแล้วมีการ flank ใช่ไหมหนึ่งคนเนี่ยมันดักคนได้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโอกาสที่คุณสามารถที่จะ จะ วกมา challenge ต่อได้ เออ เนี่ยทำต่อดีได้เห็นปะ ตรงเนี้ย ก็ได้แล้ว วิธีการง่ายสุดของการเล่นตรงนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าขออนุญาตลบมาอะไรแป๊บนึง พอตีวิธีนี้เสร็จเนี่ย จุดที่น่าสนใจและง่ายต่อการเล่นจริงๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการเจาะกำแพงของฝั่งแลบเป็นสำคัญเว้ย เออ ถ้าเออเนี่ยกำแพงฝั่งแลบตรงเนี้ยเป็นสำคัญ เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งแลบแล้วประกอบจังหวะกับทางด้านข้างบนเขากดดันได้เสร็จเนี่ย คุณมาไล่พื้นที่เห็นไหมมันจะเล่นจบคล้ายๆกันเลย คุณมาไล่พื้นที่ข้างบนตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ฝั่งเนี้ยเขายืนได้ พอเขายืนไม่ได้เสร็จเขาก็ต้องเข้ามาติดตรงนี้ แล้วคุณก็ล็อกรอตรงนี้รอ challenge อยู่แล้ว เข้ามาเจาะไล่ แล้วดูพื้นที่สุดท้ายว่าคุณเหลือใครอะไรยังไงบ้างในการเล่น เนี่ย นี่คือวิธีการตีไกลไล่ที่เว้ยอืม ส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างได้ผลดีกับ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 ทีมที่มาห้าคน ถ้าเกิดสมมติว่ามาไม่ครบตี้อ่ะผมเชียร์ว่าให้เล่นเป็นแบบที่หนึ่งอ่ะจะจะเข้าใจง่ายกว่า แล้วมันไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะ แต่ว่าการเล่นแบบห้าคนในแบบที่สองเนี่ย มันจะทำให้คุณสื่อสารใช่ไหมง่ายเพราะว่าคุณเล่นกับเพื่อน แล้วจังหวะที่จะจบหรือเวลาจะร้องขอของอะไรกันอ่ะหรือว่าเวลาชี้เป้าอ่ะ จังหวะจี้มันเป็นจุดๆอ่ะมันจะเห็นภาพชัดกว่า เพราะว่าพื้นที่ในฝั่งบุกเนี่ยมันตั้งมั่นในขณะที่พื้นที่ฝั่งรับเองเนี่ยมันโดนเราไล่เขาต้องพีคออกมาสู้เรา เราแค่ต้องยิงให้ชนะ เพราะว่าเราเรากดดันพื้นที่เขาแล้ว เนาะเขาไม่มีที่ไปแล้วอ่ะเออถ้าเกิดออกเขาก็ตายเขาต้องสู้ตายอยู่ดีถูกไหมดังนั้นคุณก็สู้กับคนที่จนมุมให้ได้นะครับ ในการที่จะล้อมตีแบบนี้อ่ะประมาณนี้นั่นเองโอเคปะ อืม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 หมดละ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  แค่นี้ ถ้าเกิดจะเล่นง่ายจริงๆเนี่ยผมว่าอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่ถนัดเรื่องไล่เนี่ย ไม่เป็นตัว track อย่างเดมอสก็เป็นตัวโล่ แบ็กเบียดกับบลิสเนี่ย การตีแนวการตีไกลไล่ที่อ่ะผมว่าค่อนข้างดีทำได้เร็ว แล้วก็แล้วก็แล้วก็ได้น้ำได้เนื้อนะ มันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ พอพูดถึงเรื่องโอเปอเรเตอร์เนาะ มาครับ ตัวเจาะที่ไม่ต้องเสี่ยงตัวมาก ไม่เปลืองตัวมาก เป็นทางด้านของเอสฮิบานะ เออ แล้วก็ตัวที่จะกดดันทำลายของไล่จังหวะได้แบ็กเบียดโดเคบิเดมอสอ่ะทวิชฟอเรสไลออนมีเนตเองกับตัวใช่ไหมจับขาเขย่าได้นะครับผม พอต้องเล่น vertical slate นะครับผมแบ็กเอ่อบัคนะครับผมกันแฟงกิดล็อกโนแมด อันนี้มาช่วยเสริมแรง จังหวะที่จะต้องเคลียร์ของเคลียร์อะไรเผื่อต้องดับของได้สแกนหาด้วย Thatcher นะฮะ โซนนิ่งจังหวะที่เราจะไล่หรือไล่พื้นที่ได้ด้วยกริมครับ โอเปอเรเตอร์เสริมครับบราบ้าก็ได้นะ ไอ คิว ก็ได้นะ เอ่อมอนตี้กับบลิสที่ผมได้เกริ่นไปก็ยอดยอดเยี่ยมนะครับ ตัวน็อกไหลไล่พื้นที่ไกลก็ทำได้เช่นกัน แต่ถ้าที่ใกล้เนี่ย อาจจะไม่รู้เหมือนกัน ผมว่า ผมว่าก็ทำได้แหละ เพราะว่าบางที มันมีมุมให้เดินไหลอยู่อะของน็อกก็ก็ก็มีโอกาสนะครับ อันนี้ก็เอามาเสริมใช้ลักไก่ได้ แล้วมี nade ด้วย หญิงกับคาปิเตาถ้ามีเวลามากพอ หญิงเนี่ยสามารถที่จะใช้ soft floor พื้นพื้นพื้นอ่อนเนี่ย สามารถที่จะเอาแฟตเคนเดล่าเนี่ยจากบนลงล่างได้นะ อันนี้ลองฝึกดูได้นะครับผมเผื่อใครยังไม่ทราบเนี่ยทำได้ แล้วตัวนี้เป็นตัวป่วนที่ดีนะครับ หรือว่าจังหวะจะเดินเข้าเนี่ยก็ปาเคนเดล่าเข้าไปในในมุมที่เขายืนอ่ะ ให้เขาตาบอดแล้วเดินเข้าไปซัดฟรี สบาย easy เลยทีเดียว เย้ ไปเข้าไปในเรื่องของเกมกันดีกว่า Operator อะไรเสร็จแล้ว ไปเลยจ้า ทีนี้ Player เรื่องของ map สิบสี่ Start ได้ไหม Begin now Attack ไป ก็จะเห็นแล้วว่าโครงสร้างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาติดอยู่ในในแถวแถวซ้ายเยอะนะครับ เกิดซ้ายบนนะถ้าเกิดจะจี้ตรงนะครับผม อืม อ่ะ เดี๋ยวเอาพูดถึงหญิงแล้วเอาเราก็เอาหญิงแล้วกัน เอา smoke มา โอเค คือมันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไง คือมันจะค่อนข้างที่จะ เออ
A bomb must be located and defused.
เอ่อ ถ้าเกิดสมมติคุณเจอไกล site นะ ในกรณีที่เจอไกล site นะ เอาคนไปรุมอ่ะจะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าโครงสร้างอย่าง line of sight หรือว่า gadget ที่เขาทำ rotation เผื่อในระหว่างเกมเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างน้อยแล้วคือมันไม่มีเลยไปพอมันไม่มีเลยอ่ะสิ่งที่ทำได้ของคุณก็คือว่า เอ้ยมันมีแค่ตัวละครนี่หว่า คุณก็มีแค่ตัวละครของคุณใช่ไหมกับเพื่อนร่วมทีมอ่ะสองรุมหนึ่งอะไรเงี้ยเออรีบไปปิดอ่ะผมว่า work เว้ยง่ายกว่านะอันนี้ก็เป็นแบบพูดในมุมรูปประสบการณ์อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นพื้นที่ soft wall เนาะคุณสามารถที่จะ deploy ได้เว้ยเออเนี่ยพอมันเต็มข้อแตกต่างก็คืออย่างเงี้ยมันคือชาร์จแต่มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออันเนี้ยไม่ได้ในนี้เราไปต้องให้ชาร์จก่อนเอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงนะงงเว้ยเอาได้เลยนี่หว่าอ๋อแต่ถ้ามันติดอยู่คือไม่ให้เออแต่มันก็ใช้เวลาอยู่ดีอะนะอย่างนี้ได้ซึ่งมันก็ใช้ได้กับพื้นข้างบนด้วยนะครับผมก็ลองดูเนาะผมแค่มาลองดูว่ายังไงบ้างโอเคเดี๋ยวให้ดูนะต่อข้างบนมาไล่ตรงนี้ไล่เนี่ยมาตรงห้องน้ำคุณไล่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีติดตรงตรงหัวมุมนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเห็นตรงฝั่งประตู อืม เห็นปะ ดูอันนี้เป็นเห็น hallway อันนี้อยู่ด้านใน พื้นที่สี่อัน ถ้ามีไฟฟ้าคุณก็ ไล่พื้นที่ได้เห็นปะ เห็นปะคุณก็ไล่ได้ละ อืม ยืนยากละตรงนี้นะครับผม เนี่ย มันก็จะคล้องกัน จังหวะตรงนี้ก็ลองฝึกเล่นดู แต่ถ้าวิ่งมามุมนี้จะไม่ค่อยโดน spawn peek ยกเว้นว่าคุณจะมา challenge ตรงนี้ สู้เอา ใช่ ถ้าวิ่งมามุมนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อ่ะไหนๆก็มามุมนี้ละ ที่วิ่งมามุมนี้สิ่งที่ต้องระวังคือหน้าต่างเนี้ยเขาจะเล็งมาคนที่วิ่งบริเวณนี้ได้ หน้าต่างด้านล่างก็เล็งมาบริเวณนี้ได้ หน้าต่างนี้เล็งบริเวณนี้ได้ ยิ่งคุณมาตรงนี้ หน้าต่างเต็มเลยที่จะวิ่ง รอดักคนวิ่งแหลมมา ดังนั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าอยากจะเลี่ยงแบบง่ายๆเลยก็คือวิ่งมามุมนี้ แต่ถ้าวิ่งมุมนี้บางคนเขาจะนับวิแล้วก็โดด run out ซึ่งต้องระวัง ประตูนี้ก็มีอันนี้ก็มีนะ ซึ่งบ้าบอคอแตกจัดนะฮะ เราขึ้นมาตรงนี้ได้ เออ เนี่ยเห็นปะก็ safe ละ เราเล่นข้างบนต่อ ใช่ อย่าลืมว่าใครที่เปิด hatch ได้ก็วิ่งมาก่อนเลยนะ เปิด hatch นะครับ อืม ถ้าใครเล่นอยู่ข้างบนเนี่ยของฝั่งศัตรูจะแบบเสียวไส้ว่ามันจะเล่นเลยหรือเปล่าวะ เออ ประมาณนี้ มาแล้วก็คุณใส่ ไปประมาณนี้จบ เย้ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีแค่นี้ละมั้งที่อยากจะพูดถึงนะครับผม อืม ประมาณนี้ เอ่อ เล่นแรงนี่ผมเจอแค่กี่ทีเองวะ ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ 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 ไป ลุย บ๊ายบาย